เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนช anel นี้ได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์และ Subscribe นะครับ ผมขอฝากช anel นี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Millennium Profile ไม่ใช่ มันต้องเป็น Character Profile ดิ ถึงวันนี้มันจะเป็นรายการของสาว Millennium อีกรอบก็เถอะ สำหรับในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของ Ushio Noa คุณเลขาสายเหลี่ยมแห่งมิลเลนเนียม เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวน้องโนอากันเลยดีกว่า Ushio Noa หรือโนอาเจ้าของฉายางูพิษแห่งเซมิน่าและเจ้าของวลีเด็ดว่าโกเมเนะยูกะจัง สาวน้อยอายุ 16 ปี เกิดวันที่ 13 เมษายน ความสูงของโนอาจะอยู่ที่ 161 เซนติเมตร ตัวเธอเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 ของโรงเรียนมิลเลนเนียม สังกัดของเธอก็คือเซมิน่าหรือสภานักเรียนของมิลเลนเนียม ตำแหน่งปัจจุบันของเธอก็คือเลขานุการของเซมิน่า งานอดิเรกที่เจ้าตัวชอบก็คือการอ่าน การบรรยาย และก็ยังเป็นเจ้าของผลงานอันเลื่องชื่อของมิลเลนเนียมที่ชื่อว่าบทกวีในความทรงจำ ผลงานที่ได้รับการประเมินว่าเป็นยานอนหลับที่ดีที่สุดของมิลเลนเนียม ทางด้านความสามารถโนอานั้นจัดว่าเป็นนักเรียนที่มีทั้งสมาธิและความจำที่ดีสุดๆ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าตัวเธอนั้นถือสมุดจดตลอดเวลา แต่เพียงแค่ความทรงจำจากสมองของเธอเพียงอย่างเดียวมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมพอแล้ว ส่วนสมุดจดนั้นมันเป็นแค่ option เสริมสำหรับจดบันทึกรายละเอียดส่วนที่ยากต่อการจดจำ เช่น เวลาที่แน่นอนของบุคคลที่อยู่ในการบันทึก ทางด้านความสามารถอื่นๆ โนอาจัดว่าเป็นนักเรียนที่มีสติปัญญาสูง ซึ่งก็สูงกว่านักเรียนทั่วไปของมิลเลนเนียมค่อนข้างมาก เธอมักจะมองเห็นจุดอ่อนหรือข้อผิดพลาดของโครงการที่นำมาเสนอ หรือสามารถอ่านแบบแปลนต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เพียงแต่ว่าเจ้าตัวไม่ค่อยแสดงเรื่องนี้ออกมาให้ใครเห็นสักเท่าไหร่ นั่นเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ก็คุณไม่ได้ถามฉันนี่คะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเธอ ก็เพราะว่าหากปล่อยให้เรื่องราวมันดำเนินต่อไปแล้ว มันคงน่าสนุกกว่าที่จะบอกข้อบกพร่องให้อีกฝ่ายทราบในตอนนี้ ความสามารถส่วนหนึ่งซึ่งประยุกต์จากสติปัญญาและความจำอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวก็คือ ความสามารถในการหว่านล้อมให้เป้าหมายช่วยเหลืองานที่ตัวเธอไม่สามารถทำเพียงคนเดียวได้ หากเป็นคนที่มีจุดอ่อนอยู่แล้ว ก็แค่จี้ไปที่จุดอ่อนนั้นก็สามารถได้รับการช่วยเหลืออย่างง่ายได้ หากเป้าหมายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีจุดอ่อนก็แค่โน้มน้าวใจให้คนเหล่านั้นมาช่วยด้วยความสมัครใจ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้จากช่วงเตรียมงานฮาโลเฟสเลย ตรงนี้นั้นไม่ใช่ว่าเรากำจุดอ่อนของอีกฝ่ายแล้วจะนำมาใช้ได้เลย เพราะมันต้องใช้จิตวิทยาขั้นสูงเลยทีเดียว และส่วนใหญ่โนอาสามารถใช้มันได้โดยไม่เกิดปัญหาภายหลังให้กลับมาแก้อีกต่างหาก ซึ่งก็สมกับเป็นสาวน้อยร้อยเล่ห์ที่หลายคนเรียกว่ายายงูพิษนั่นแหละนะ ทางด้านความสามารถทางด้านร่างกายของโนอา โนอาก็จัดว่าเป็นนักเรียนที่แข็งแรง ซึ่งก็แข็งแรงกว่าเด็กมิลเลนเนียมทั่วไปค่อนข้างมาก สำหรับคนที่เป็นสมาชิกสภานักเรียนที่มีหน้าที่ในการทำงานด้านเอกสารแล้ว โนอาจัดว่าเป็นนักเรียนที่มีร่างกายแข็งแกร่งเกินไปในฐานะเลขาซะด้วยซ้ำ ทางด้านนิสัยของโนอาเมื่อเราเห็นสาวน้อยที่มีบุคลิกเป็นคนยิ้มง่าย ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสาวเจ้าเล่ห์ละนะ ซึ่งนี่ก็เป็น case study ที่ชัดเจนอีกคนหนึ่ง ถูกแล้วสาวน้อยคนนี้เป็นสาวน้อยที่มีความเจ้าเล่ห์ค่อนข้างมาก เรียกได้ว่า Ushio Noa นั้น เป็นสาวน้อยที่มีความเหลี่ยมจัดชนิดที่ว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการเจียระไนเลยทีเดียว และด้วยความสามารถในการจดจำที่เข้าขั้นอัจฉริยะแล้วทำให้เจ้าตัวสามารถหาข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย เธอสามารถนำมาใช้เพื่อการบีบบังคับ ขอความร่วมมือ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนการแบล็กเมล์แหละนะ ซึ่งอย่าว่าแต่นักเรียนที่โดนเลย เซนเซเองก็ไม่รอด ทางด้านความถนัดอื่นๆ โนอานั้นเป็นคนที่สามารถบรรยายได้ยาวมาก และที่สำคัญเธอไม่เคยลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย เอาจริงๆแล้วเธอสามารถเล่าได้ยาวพอๆกับโคโทริ แต่เจ้าตัวจะไม่พูดนอกเรื่องมากเท่าโคโทริ แต่แค่เกริ่นนำมันก็ยาวมากแล้วไม่แปลกเลยที่ทำไมหนังสือที่โนอาเป็นคนแต่งมันถึงได้เรียกว่าเป็นยานอนหลับชั้นดี ทางด้านอาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัวของโนอาก็คือ STI Spiral 2011 ซึ่งมันเป็นปืนพกที่ใช้ควบคู่กับกระสุน .45 มันมีการติดตั้ง Flux Rider เอาไว้ ซึ่งไอตัวอุปกรณ์นี้ก็คืออุปกรณ์เสริมที่เอาไว้ประกอบเข้ากับตัวปืนของโนอาอีกทีนั่นแหละ ทางด้านความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่คนที่มีความสัมพันธ์กับโนอานั้น จะเป็นบุคคลภายในเซมินาซะส่วนใหญ่ ส่วนชมรมอื่นนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ซึ่งในเนื้อหาจะอธิบายถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคนอื่นๆ ซึ่งก็มี2คนหลักๆ คนแรกจะเป็นใครไม่ได้นอกเสียจากท่านเหรัญญิกของเซมินาโกเมเนะจูกะจัง ซึ่งทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน และด้วยความสนิท โนอาก็มักจะใช้เวลาในการแหย่ยูกะเล่นเพื่อสนองความบันเทิงเป็นการส่วนตัว แม้กระทั่งไม่ยอมบอกปัญหาที่เธอพอจะคาดเดาได้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับยูกะ ซึ่งในบางครั้งก็ทำให้ตัวยูกะโกรธจนปี๊ดแตกเลยทีเดียว ในส่วนคนถัดมาก็คือเด็กแสบแห่งเซมิน่าโคยุกิ ทุกคนรู้ดีว่าโคยุกินั้นเป็นเด็กแสบที่ชอบก่อเรื่อง และเจ้าตัวก็มักจะโดนลงโทษด้วยการถูกจับขัง ด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยจะเคารพผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงรุ่นพี่ทำให้การรับมือเด็กคนนี้มันค่อนข้างยุ่งยาก แต่กระนั้นเมื่อถูกรุ่นพี่โนอามองด้วยสายตาที่ไม่พอใจ โคยุกินั้นกลับกลายร่างเป็นลูกแมวน้อยๆที่แสนเชื่องได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรียกง่ายๆว่ากลัวจนหัวหดนั่นแหละ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยบอกว่าเธอใช้วิธีอะไรในการสยบเด็กแสบแห่งเซมิน่าคนนี้ เรื่องราวเหตุการณ์วางยาเฮรัญญิกแห่งเซมิน่า เหตุการณ์นี้จะเริ่มต้นในช่วงจัดงานฮาโลเฟส ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ยุ่งยากมากที่สุดของมิลเลนเนียม ซึ่งฝ่ายที่ทำงานหนักที่สุดก็จะเป็นเซมิน่าซึ่งเป็นประธานการจัดงานของฮาโลเฟสในปีนี้ และแน่นอนว่าหากพูดถึงเซมิน่าคนที่ทำงานหนักยิ่งกว่าใครจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเฮรัญญิกแห่งเซมิน่ายูกะ ซึ่งเจ้าตัวต้องรับมือกับปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันจนเจ้าตัวแทบจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อน หากปล่อยแบบนี้ต่อไป ดีไม่ดียูกะอาจจะไม่ได้เข้าร่วมงานของฮาโลเฟสในปีนี้เพราะเจ้าหล่อนก็คงจะแบตหมดจากการโต้รุ่งอีกตามเคย ดังนั้นในฐานะเพื่อนโนอาจึงใช้วิธีที่เรียบง่ายและได้ผลที่สุด เพื่อให้ยูกะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็คือวางยาซะ โดยโนอาผสมมันไปพร้อมกับชาแดงที่ยูกะชอบดื่มตอนที่เธอต้องโหมทำงานหนัก และนั่นทำให้ยูกะฟื้นอีกทีในตอนเช้าอีกวันหนึ่งเลย ส่วนเซนเซนั้นฉันขอยืมตัวสักวันนะโกเมเนะยูกะจัง ซึ่งในส่วนงานต่างๆในฮาโลเฟส โนอานั้นรับทำหน้าที่ประสานงานกับทุกชมรมที่เกี่ยวข้อง และพยายามแก้ปัญหาโดยไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ซึ่งเมื่อยูกะฟื้นมาอีกทีก็พบว่าทุกอย่างนั้นถูกเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วีรกรรมสุดแสบของสาวน้อยที่มีชื่อว่าโนอา ในทุกๆไตรมาสของสถาบันมิลเลนเนียมนั้นจะมีการพิจารณาโครงการต่างๆที่ถูกส่งเข้าประกวดเสมอ นั่นก็เพื่อให้การจัดสรรงบนั้นเป็นธรรมกับทุกชมรม แต่ในไตรมาสนี้นั้นกลับไม่มีโครงการใดเลยที่สามารถผ่านมังกรเฝ้าคลังสมบัติแห่งมิลเลนเนียมอย่างมาม่ายูกะไปได้เลย ก่อนที่จะทำรายงานว่าไตรมาสนี้ไม่มีผลงานใดผ่านตากรรมการได้ ยูกะก็ไปสังเกตเห็นโครงการหนึ่งของฮิมาริ ซึ่งมันเป็นโครงการในการสร้าง AI อัจฉริยะที่สามารถคำนวณหาความเป็นไปได้ต่างๆ ผ่านการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของคิวาทอส สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของยูกะก็คือ เครื่องนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินของมิลเลนเนียมให้หมดไปก็เป็นได้ แถมมันยังเป็นโครงการที่เขียนโดยฮิมาริแฮกเกอร์สาวอัจฉริยะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวกะทิที่ยอดเยี่ยมที่สุดในคิวาทอสอีกด้วย แม้ว่ายูกะอยากจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จ แต่ติดที่ว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณที่สูงมาก หรือก็คือมันจะใช้งบทั้งหมดของไตรมาสนี้เลย ซึ่งยูกะเสนอว่าไม่ควรทำในชื่อของเซมิน่าแต่ควรจะใช้ชื่อเธอเพื่อเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว นั่นก็เพราะว่าโครงการนี้นั้นมีความเสี่ยงมากเกินไป และหากเป็นชื่อของยูกะแล้ว นอกจากจะผ่านได้ง่ายๆแล้ว หากมีข้อผิดพลาดใดๆ คนที่รับผิดชอบโครงการนี้ก็มีเพียงแค่เธอเพียงคนเดียว โดยเซมิน่านั้นแทบจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ติดที่ว่าการประกอบเครื่องนี้และการเขียนโปรแกรมทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องยาก และไม่สามารถให้ outsource คนไหนมาทำได้เนื่องจากมันเป็นโครงการลับ ดังนั้นยูกะจึงขอให้โนอามาช่วยในการติดตั้งและเขียนโปรแกรมสำหรับ AI ตัวนี้ และเมื่อถูกเพื่อนรักขอร้องมาแบบนี้มีหรือจะปฏิเสธ โนอาช่วยเหลือยูกะโดยไม่บ่นสักคำ และเมื่อตัวเครื่องนี้ถูกติดตั้งจนเสร็จสิ้น ยูกะกลับได้พบความจริงว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องทำนายดวงชะตาที่ฮิมาริเขียนแปลนเอาไว้ต่างหาก งานนี้ก็กรี๊ดสิครับ คุณแม่ยูกะถังแตกแน่นอน แถมโนอายังรู้ด้วยว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องทำนายดวงชะตา แต่เธอกลับไม่ได้บอกเรื่องนี้กับยูกะ ส่วนสาเหตุนั่นก็คือ ก็ยูกะจังไม่ได้ถามฉันนี่คะ แม้ว่าตัวยูกะจะเตรียมพร้อมสำหรับการล้มละลายแล้ว แต่ชื่อของหนึ่งในสุดยอดอัจฉริยะของคิวาทอสนั้นก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เครื่องทำนายดวงชะตานั้นทำนายได้โคตรแม่น โดยตัวยูกะนั้นได้กำไรจากการลงทุนอุตสาหกรรมไทเทเนียมเป็นจำนวนมาก เอาเป็นว่าสำหรับตัวยูกะก็ถือว่ารอดตัวไปแล้วนะ แต่คนที่ได้รับกำไรมากที่สุดก็จะเป็นโนอาที่เจ้าตัวมีความสุขกับการได้แกล้งยูกะ เรื่องราวบันทึกการทำงานของเซนเซแห่งชาเล่โนอานั้นเคยมาที่ชาเล่เพื่อช่วยเหลือการทำงานของเราแต่ว่าในวันนั้นเองเรากลับไม่มีงานอะไรที่พอที่จะให้เธอทำได้เลย ดังนั้นเราจึงบอกไปว่าให้โนอานั้นทำงานตามปกติเหมือนที่เธอทำเป็นประจำได้เลย ซึ่งหน้าที่ปกติของโนอานั้นคือผู้บันทึกการประชุมและดูเหมือนนั่นเป็นตัวเลือกที่หายนะเลยสำหรับเรา ทันทีที่เริ่มทำงานต่อโนอาจะเริ่มบันทึกทุกอย่างลงไปในสมุดบันทึกของเธอ ซึ่งมันละเอียดยิบมาก ละเอียดชนิดที่ว่ากล้อง CCTV ตอนนี้คงกำลังร้องไห้อยู่นั่นแหละ และบรรยากาศในห้องทำงานวันนั้นมันเลยอึดอัดแบบสุดๆ พอเราบอกให้เธอหยุดการบันทึกแล้ว ซึ่งพอเราขอให้เธอหยุดการบันทึก กลายเป็นว่าเจ้าตัวกลับบันทึกเรื่องราวที่เราขอให้เธอหยุดการบันทึกไปด้วยซะงั้น ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวไม่รู้หรอกนะว่าเราต้องการอะไร แต่เจ้าหล่อนอยากจะแกล้งเราซะมากกว่า ถึงในครั้งต่อมาเราจะพยายามเอาคืนเธอด้วยการเป็นผู้สังเกตการณ์แบบที่เธอทำกับเรา แต่เหมือนกับว่า Ushio Noa นั้นจะไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจใดๆออกมาทั้งนั้น เรียกได้ว่าอยากทำอะไรก็เชิญตามสบายว่ากันเถอะ และนั่นทำให้เรารู้ว่าการพยายามบันทึกการกระทำของคนใดคนหนึ่งให้ตลอดรอดฝั่งได้นั้น มันช่างเป็นเรื่องที่ยากนัก เพราะแค่ 30 นาทีก็เต็มกลืนแล้ว ซึ่งนี่เป็นความหมายของรอยยิ้มกรุ้มกริ่มของยายงูพิษตัวน้อย Ushio Noa เรื่องราวความวุ่นวายเกี่ยวกับการจดสิทธิบัตร โนอานั้นนอกจากการทำงานเป็นเลขาแล้วเธอก็ยังมีหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ การตรวจสอบเอกสารการจดสิทธิบัตร ซึ่งนั่นทำให้ช่วงมิลเลนเนียมไพนั้นตัวเธอจะยุ่งมากเป็นพิเศษ แต่กระนั้นงานจำนวนมากก็ดูเหมือนจะไม่คณามือคุณเลขาสักเท่าไหร่ เพราะเธอใช้เวลาในการแยกเอกสารที่เร็วมาก และเมื่อเราถามว่าทำไมสิ่งประดิษฐ์บางอย่างนั้นถึงอยู่ในกลุ่มที่ไม่สามารถอนุมัติได้ โนอานั้นสามารถบอกสาเหตุได้อย่างชัดเจนว่าที่แต่ละผลงานไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้มันเป็นเพราะอะไร แต่หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ดันมาอยู่ในรายการของสิ่งที่สามารถจดสิทธิบัตรได้นั้น ดันมีอุปกรณ์ทำนายตำแหน่งของเซนเซ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เราต้องคัดค้านสุดตัวในการยื่นขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับไอ้เครื่องมือแสนอันตรายอันนี้ โนอานั้นเหมือนจะรู้ว่าเรื่องนี้เราต้องค้านสุดตัว แต่การที่เธอนำเอกสารมาให้เราดูตรงๆนั้น เจ้าตัวคงอยากจะเห็นเราแสดงอาการแปลกๆออกมานั่นแหละ ท้ายสุดแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการคัดค้านการจดสิทธิบัตรนี้โดยตัวเอง จะว่าไปใครมันเป็นต้นเรื่องของโครงการนี้เนี่ย ก็จบลงแล้วสำหรับประวัติของ Ushio Noa สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ